สบู่ผิวปังอ๊อสก้าสรรพคุณของเขานะคะ เห็นผลได้ชัดเจนในก้อนแรก ช่วยในเรื่องจุดด่างดำ แผลเป็นผลักเซลล์ผิวให้ขาวขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเลยจ้าว่าจะเป็นยังไง ไปชมเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สบู่ผิวปังอ๊อสก้านั่นเองค่ะ นี่นะคะแพ็กเกจของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สบู่ของเขานะคะค่อนข้างหอมมากๆเลยค่ะ เนื้อฟองเนี่ยละเอียดนะคะยามก็ล้างหน้าไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง แต่ครั้งนี้นะคะยามก็จะมาฟอกรักแร้ให้ดูค่ะว่ารักแร้เนี่ยจะขาวขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะมาดูกันเลยนะคะว่าข้างที่ฟอกกับไม่ฟอกเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ฟอกประมาณ3นาทีนะคะ พอครบ3นาทีนะคะ เราก็ล้างน้ำออกด้วยสะอาดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เช็ดให้สะอาดด้วยกระดาษทิชชู่เลย ค่ะหลังจากที่แยมลองใช้แล้วนะคะ ก็ล้างน้ำออกให้สะอาดเนี่ย ก็มาดูความแตกต่างกันนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไง อันนี้เป็นข้างที่ฟอกแล้วนะคะ3นาทีนะคะ มาดูกันค่ะ จักแร้เนี่ยเนียนขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ไม่ดำด้วยนะคะ กับอีกข้างนึงนะคะ ที่ยังมีความดำอยู่เล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะเหงื่อเพราะอะไรด้วย เดี๋ยวดู รูป นะคะ ดูทั้งสองข้างนะคะ ค่ะก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจซื้อสบู่ผิวปังอ๊อสก้านะคะ ลองไปใช้กันเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย